เมื่อเครื่องบิน MH370 ตก ประเทศสหรัฐส่งเรือเข้าไปช่วยหาทันที ประเทศญี่ปุ่นส่งฮอเข้าไปช่วย ประเทศเวียดนามสวดมนต์ให้ทุกคนปลอดภัย ส่วนประเทศไทย 370 500คูณ500 ทุ่มสุดตัว คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเดินมาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนมาอธิษฐานขอพรกัน ฝ่ายชายเริ่มโน้มตัวไปข้างหน้า ตั้งจิตอธิษฐานและโยนเหรียญลงไป ฝ่ายภรรยาอยากอธิษฐานบ้างเช่นกัน เธอจึงโน้มตัวแต่มากเกินไปจนเสียศูนย์ ตกลงไปในบ่อแล้วจมน้ำตาย สามีพูดขึ้นเบาๆว่า โอ้ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วย คณะผู้พิพากษาเดินทางไปดูงานที่ประเทศลาว ขับรถผ่านตึกใหญ่ จึงถามไกด์ว่าตึกนั้นเป็นตึกอะไรล่ะ ไกด์จึงตอบว่าเป็นตึกกองทัพเรือครับท่าน ผู้พิพากษาหัวเราะแล้วก็บอกว่า ประเทศลาวไม่มีทะเล ทำไมต้องมีกองทัพเรือด้วย แปลกจริงๆ มีในสิ่งที่ตัวเองไม่มี ไกด์จึงตอบกลับว่า ก็เหมือนประเทศไทยล่ะครับ ยังมีกระทรวงยุติธรรมเลย ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งหน้าเศร้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์บาร์ เอาแต่จ้องมองแก้วเหล้าของตัวเอง ส่วนหนุ่มร่างบึกบึนนั่งข้างๆ สั่งวิสกี้ on the rock แล้วดื่มพรวดพรวดไป3แก้วรวด ทันใดนั้นเขาก็เหลียวมองหนุ่มหน้าเศร้าที่ไม่ยอมดื่มสักที ด้วยความรำคาญเลยคว้าแก้วเหล้าไปดื่มแทน พรวดเดียวหมดเกลี้ยง หนุ่มหน้าเศร้าถึงกับปล่อยโฮออกมา จนหนุ่มร่างบึกบึนเข้าไปปลอบว่า เอาน่าเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ไม่ต้องไปกังวล หนุ่มหน้าเศร้าจึงอธิบายว่า ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย วันนี้กูซวยจริงๆ เช้าตื่นมาทำงาน โดนเจ้านายไล่ออก ลงมาที่ลานจอดรถ รถก็ถูกขโมย วิ่งกลับบ้านจะไปให้เมียปลอบ ก็ดันเจอเมียอยู่กับชู้ กลุ้มใจจริงๆ คิดจะดื่มยาพิษฆ่าตัวตาย มึงก็แย่งกูไปอีก ในงานฌาปนกิจศพผู้วายชน พิธีกรกำลังบรรยายถึงคุณงามความดีของผู้ตาย ผู้ตายเป็นคนรักครอบครัวครับ เหล้าไม่ดื่ม บุหรี่ไม่สูบ การพนันไม่เล่น ขยันทำมาหากิน เก็บเงินเลี้ยงลูกเมียเป็นอย่างดี และในขณะที่พิธีกรกำลังพูดบรรยายคุณงามความดีอยู่นั้น ภรรยาของผู้ตายจึงพูดขึ้นว่า ไอ้น้อย มึงไปดูในโลงศพสิว่าเป็นศพพ่อมึงจริงหรือเปล่า